กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง ผู้ปอกับสอง <laughs> ก็เลยก็เลย ถ่ายกินน้ำบริกินก็ถ่ายคลิปไปซะเลย ขึ้นแต่หน้าจะคล้องพี่น้องดำแล้วให้หนึ่งก็เลยเลยมาสวย หน้าปะเถาบอยพี่น้องเลย ป้าดรอบแรกมีแต่ไห้ใหญ่ๆใช่ต้องโจมตีนี้ตายแล้วพี่น้อง พอลูกหกกับเมียก็มาพี่น้อง แล้วก็มี เอื้อยนักร้องเพิ่นเอื้อยสุปานีบ่ แล้วก็พ่อน้องขวัญพี่น้องพ่อน้องขวัญผู้เสียชีวิตนั่นแหละพี่น้อง ลุงจอยเนาะเพิ่นก็มาดำ นาสิมาดำรับจ้างบ่พี่น้องนาสิแม่นนะพี่น้องมาดำรับจ้าง ส่วนทางนั้นก็สิเป็นน้องเยี่ยมน้องมิวบ่ทางนั้น เพิ่นนี้กำลังไลฟ์สดกันอยู่พี่น้องเอ้ย ช่องบ่าวบอยหรือช่องบ่าวฝั่งลาวกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ ส่วนเฮาก็นั่งอยู่ข้างหน้าถ่ายคลิปเศร้าเมื่อยถ่ายกินน้ำพี่น้องเอ้ย สิขึ้นมากินน้ำพะน้ำเบิดก็เลยนั่งเศร้าเมื่อยถ่ายคลิปไปซะเลย ส่วนคนไทยก็สิมีบ่าวดาวเนาะแล้วก็เฒ่าเคยหลาแล้วก็พวกปะว่า พวกสาวแคทแล้วก็น้องดำเนาะพี่น้อง คนไทยสามสี่คนเนาะพี่น้องส่วนคนโลกาก็ประมาณหกเจ็ดคน แม่น้องดำแน่แล้วก็ พี่น้องสาวเอื้อยมาแต่ทางบ้านแน่บ่ เป็นมารับจ้างโลกเนาะ ได้ยินว่ากากะ โคตรโคตรเลยพี่น้องโคตรโคตรหยาโคตรหยาบ นกไปนำดำไปนำ <laughs> อดเอาจังหน่อยน้ำลงมา <coughs> เฮาเจ็บสันหลังหนังซะก่อนเฮา <coughs> บ่ไหว พี่น้องเอ้ยไผเป็นคือเฮาแหน่บ่อันบอกหลังอันพาลูกนะ บาดจะเจ็บแล้วก็เจ็บอันสันหลังนะ แต่ว่าเฮาไปถามหมอหมอว่าบ่ บ่บ่อันตรายเนาะแต่ว่ามันเป็นโรคติดโตเป็นจนตายว่าซั่นแบบมันจะเจ็บแล้วมันก็เจ็บมันอยากเซาแล้วมันก็เซาหั้นนะ มันคือจะเจ็บแล้วมันก็เจ็บแล้วอะแต่มันบ่มีอันตรายไปกว่าหั้น ยายเงิงน่ะขี้ย้านถ้าเป็นนิ่วไขลังเกี่ยวกับหมากไขลังเห็นเจ็บดุหลายเจ็บบางเทื่อเราจะนั่งบ่ได้พี่น้อง เขาไปถามหมอเพิ่นเนาะถามว่าเจ็บอันสันหลังเขาจะถามว่าเจ็บตั้งแต่เริ่มได้เริ่มแต่พาลูกมาเขาจะถามว่าบล็อกหลังบ่แม่นโอ้ยเป็นเพราะเป็นญ้อนบล็อกหลังเขาเจ้าว่า ถ้า บ่บ่บ่เป็นอันตรายต่อไปเนาะมีแต่เจ็บมันอยากเจ็บมันเจ็บเป็นช่วงหั้นนะพี่น้อง สุเพิ่นพากันไลฟ์สดกันอยู่พี่น้อง แดดแดดพี่น้องแดดจนหัวสิแตกโพดโพคักมื้อนี้ยังวะ มื้อแรกแห่งเจอแต่ไห้ใหญ่ๆ โอ้มือไทยมือขาดกะนางเศร้าอยู่ห่มเซย มันแดดคักพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนกัน ไห้ต้นสุเพิ่นกำลังไถอยู่นั่นก็ป๊าด แบบว่า แบบว่าบักใหญ่ๆเลยนะพี่น้อง กล้าก็ได้เทื่อละจักมัดคอยคนลงมานะพี่น้อง มันลกยากได้ยินว่าได้เทื่อละรถเข็นคนลงมา พี่ลึกว่าแดดพี่น้องเอ้ย แดดโพดโพ
สบายดีป่าลุง
ไว้บ่ได้จังไห้มื้อนี่
และให้แล้ว
ป๊าดคนเก่งพี่น้องเอ้ย <laughs> น้อยน้อยพี่ขี้หนูพี่น้องมันเก่งก็ได้พี่น้องเอ้ย
เลขสองกูบ่จักขาดหน้านะจ๊ะ
แม่เลขสอง ลูกคาดเหมือนเศร้าในเลขสองเลยได้
อ่ะเอ้ย
ฮะ
ไปจังได้ไว้บ่
สวัสดี
คือแดดกระดอแท้
ยังไหวแต่ว่าคนนั้นมา จะสิไหวหรือเปล่า ถ่ายตัวเองก่อนไหม
มันมันมัน มันห่อนลีเด้อพี่น้องเอ้ยแบบ
บ่ไหวนะ
ไอ้ที่แท็กสิบ่ไหวแหละ โอ้ย
ลอยเบิด
บอกเขามาเพลงไว้หน่อย บอกเขามาเพลงไว้
ว่านี่ก็ไทนาเบิดมื้อ
บอกเขามาเพลงลงหน่อยหนึ่ง
สู สู เปิดเพลงละมอลงในนั้นนึง
เสียงเบาๆหน่อยค่ะ
เพลงเพลงอ่าสองสูงแล้วเบิด
อ๋อถูแดดจะเป็นให้หยิบหยิบพี่น้องเอ้ย นั่งให้ยังอะนะมอส
บ่ไหวแล้ว
มาดำนี่มาไว้ไว้เลย
ไปก็บ่ไหวแล้วเนาะ มันแดดคนเนาะ มันอยากเป็นวิ่งอยู่
ไว้อะไรแหละ
สาวสุปนีเราดำเก่งนี่น้องเอ้ย
เก่งได้
ให้เราดำผู้เดียวแล้วแม่
บ่เตี้ยบ่เก่งเมื่อยเลย
อืม
ไปคลิปแล้วแหละต้องหาแต่ทีแต่ยังนายังนาทีเลย
เศร้า
อืม เรื่องงาม ต้องโมงกับว่าเมื่อย
มือแรงเจอแต่ไห้ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เจ็ดโมง
มือแรงนี่แห่งกันแดดๆอีกมือแรงนี่ มีแต่แม่มันมือแรงนั่น มือแรงก็ได้ <laughs> พอเนี้ย
ไอ้ ที่โฮมอยู่ดอกตรงนี้
มือแรงมือแรงนะมีแต่แม่มันมือแรงนะแม่หน้า อันนี้ก็ แม่อีกอันนั้นก็
โอ้ยเปิดปากว่ะ
บไหวห่อนบ่
พี่น้องจะเป็นความงาม หาความงามบ่มีได้พี่น้องยามนี้นะ
หลังสู่ฟ้านะสู่ดินลูกเสาหน้าพี่น้องเอ้ยยามไปก็ไปยามยามเที่ยวสนุกสนานก็คือยามแรง
อืม
เที่ยวก็เที่ยวหาเงิน <laughs> บ่แม่นหยังดอก
หาเงิน
หาเงินพี่น้องเอ้ยตกมายามหน้าก็มาดำหน้าดำไห้ดำหน้าอีก
น้ำหน้าตาข่าวกิน
แม่น เหตุทุกอย่างล้วนแต่เป็นผลประโยชน์ทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยล้วนแต่เพื่อเลี้ยงชีพตัวเองทั้งนั้น
ฝากช่องเลยเด้อพี่น้อง
ซ่องยาง
เที่ยวมา
<laughs>
บ่เตียบรรณาสาวสุปนีแต่สุปนีสีแก้วสองซองพี่น้อง้
อ่า โอ สอง
ชิโร่แน่
บ่
โลแน่พี่น้อง
บ่บ่แม่นกิโลแน่แหละพี่น้องเอ้ยกิโลอลีแหละช่องช่อง
นี้สองซองขนาด
ไปเบิ่งไปส้มหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ยังไม่ได้คลิปอยู่เลย
เออยังว่าท่านได้ลงจะคลิปอยู่
คือบ่ท้ายชนะผักถ่ายจักหน่อยนึง
ขึ้นแล้ว อืม ปันกัน
ฝากสาวซุปเปอร์นี่นะเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะเด้อแล้วให้นั่นจังคืนเขาเจ้าอ่ะ แล้วให้นั่น
มันใหญ่นะ ใหญ่มันใหญ่นะ
แล้วให้นั่นจังคืนเขาเจ้าอ่ะ เจ้าของหน้าผู้ละคันบ่แล้วเราบ่ได้คืน
เราตามนู้นอยู่เทิงเรือนจ้ะ
ให้ให้
ลงคลิปไว้
ให้หนูโทรบ่ เบิ่งใส่เลย เบิ่งไหนพี่น้อง
ขึ้นบ่ถามเราแหละ
จักเด้ <laughs> ยัง
เอานอน
แล้วให้นี่ได้ กลับมาอยู่เพิ่งล่างขี้ต้ม แล้วให้นี่ อีกอึดใจหนึ่งก็แล้ว ดำอีกกั้นใจหนึ่งจังแล้ว ก็แล้วแล้วยังบัวลายดอก ขั้นผู้หิ้วข่าวกับพอดีตาย <laughs> เอากั้นใจหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะเพิ่นว่าสิบเอ็ดโมงครึ่งขึ้นพี่น้อง
ว่าที่ล้านหาล้าน
เฮาก็สิได้ขึ้นเมื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เที่ยงแล้ว ขึ้นเมื่อหาเช้าเมื่อยเช้าแค้นก่อนพี่น้อง ท้องกระจับไก่ได้จักโตแล้ว
ใส่ไรโตแล้ว
พ่อลูกหกพี่น้อง อ่ะเอื้อยยังบ่เบิดพี่น้องหัวหน้าผู้สิพาขึ้น <laughs> หาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เช้าซุยใจลาพี่น้องเพียงสำนี้ขอบคุญขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชมพี่น้องเฮาก็จะขึ้นเมื่อหาลูกสาวก่อนบาดนี้เมื่อเช้าเมื่อยกับพี่น้องเอ้ยตอนแรกจังหวะกันใหม่